สวัสดีอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะ มาไล่ดู พิมพ์ รู้สึกว่าเชียงแสนไปแล้วสุโขทัยไปแล้ว นะครับโอ้แสนสุขอีกรุ่นหนึ่งนี่อันนี้จะมีเส้นบางๆอยู่นะฮะหนึ่งเส้น นะครับ ท่านดูนี่แม่พิมพ์ นี่แม่พิมพ์นะต้องดูกลับกันนะครับ ถ้าเป็นองค์พระด้านนี้ก็อยู่ด้านนี้นะครับนี่นะครับดู ผู้สร้าง ดูผู้สร้าง เจีย ระไนนะครับ2411นะครับ นี่หินทรายนะฮะนี่วิจารนะฮะ เนี่ยบางมากเลยวิวออิวินี่ จออานรอนะครับ จออานรอ นอกลันนะฮะ2411นี่นอกลัน นะครับข้างบนคำว่าหลวง หอเหบนะฮะรอลิง แล้วก็วอแหวนงองูนะครับพลิกมาด้านนี้นะฮะเนี่ย นะ นี่หลวงวิจารณ์นะฮะแล้วก็ต่อไปก็ดูองค์พระเนี่ยองค์พระ นะครับ องค์พระเห็นนะฮะ นะ ไม่ทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็เส้นทิพย์เนี่ยเส้นหนึ่งบางๆเนี่ยนะอันนี้มันคาบมันปิดอยู่ นะครับ เนี่ยองค์เนี้ยที่เขาไล่ล่ากันนะ35 ล้าน นะครับ อันนี้หยกนะฮะเนี่ยหยกเขียวนะ ที่ขาวๆคาบๆนี่ จะเป็นพวก แคนไซต์หรืออะไรสักอย่างนะฮะน่าจะเป็นปูนแคนไซต์ที่ เก่านะครับเก่าแล้วก็ มันออกมาเคลือบอันนี้ด้านหลัง นะ แตกลายสังคโลกนะฮะ ข้างหน้าไม่แตกนะฮะแต่ข้างหลังแตกอันนี้น่าจะเป็นหยกนะครับ นะมวลสารนี่ทองคำ นะเนี่ยนะฮะแตกลายสังคโลกอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดโป่ง นะครับเนี่ยนี้อิฐแดง มวลสารค่อนข้างละเอียดต้องไล่ดู นะ ตอนนี้ทดลองพิมพ์เนี่ยยังหาไม่เจอ นะได้แต่ทดลองพิมพ์อันนี้มาแทน ก็ใกล้เคียงแต่ ไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ นะฮะ นะครับนี่ทดลองพิมพ์ อันนี้ไม่มั่นใจนะฮะแต่ เป็นพิมพ์อู่ทอง แน่นอนนะฮะ อู่ทองคือถ้าทะลุซุ้มเนี่ย มีเส้นหนึ่งสังเกตง่ายๆว่าตรงเนี้ยมีเส้นหนึ่งชัดๆเนี่ย นะก็เป็นอู่ทองพิมพ์พระประธาน แต่ซุ้มตรงเนี้ยต้อง ทะลุนะครับ อันนี้ไม่ทะลุก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะ เส้นนี้นะฮะชายจีวรหนานี่ นะพิมพ์ใหญ่กับสองพิมพ์เท่านั้นเองนะครับ นะเส้นคอที่ในตำราบอกนะครับหน้านี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นผลอะไร นะ อันนี้ให้ท่านดูเป็นฝันตานะครับ ดูมวลสารนะฮะในมวลสาร นะเยอะแยะเลย นะครับ ก็สุโขทัยชุดแรก ชุดต่อไปก็เชียงแสนแล้วก็จะมา อู่ทอง อู่แสนสุขครับไว้พบกันครับ